สวัสดีค่ะ สวัสดี ทวินเฟลม นะคะ ชาวราศีธนูนะคะ เราจะมาทำการล้างพลังงานไพ่กันก่อนนะคะ เอาละค่ะ คลิปนี้เป็นแบบ timeless นะคะ ชาวราศีธนู ทวินเฟลม นะคะ เราจะมาทำมาเราจะมาทำการสี่ energy นะคะ ทวินเฟลม นะคะ ตอนที่คุณพบกัน ตอนที่คุณแยกจากไปนะคะ อยู่คุณอยู่พลังงานไหน แล้วก็มีพลังงาน return ที่จะมี จะ จะกลับมาไหมนะคะ พลังงานราศีธนูนะคะ แล้วก็ เอ่อ คนที่ return แล้วที่กำลังอยู่ในพลังงานนะคะ in in union นะคะ เออ reunion in union นะ อยู่ในพลังงาน in union แล้ว เป็นยังไงนะคะ การอ่านพลังงานครั้งนี้นะ เป็นการอ่านเป็นแบบ general reading นะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง คลิปหมอแจนนะคะ ดังทุกคลิปนะคะ หมอแจนบอกเลย เพราะหมอแจนใช้ไมค์ราคาแพงมาก แล้วก็ test จากโทรศัพท์มือถือของหมอแจนเองนะคะ นะคะ ซึ่งถ้าราคาแพง คลิปที่เป็นราคา ถ้ามือถือที่ราคาแพงอะเสียงดังมากนะคะ หูแทบแตกอะนะคะ ถ้าเกิดราคาถูกกว่านิดนึงก็จะเสียงเบานะคะ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับนะคะ ว่าหมอแจนพูดเบาหรือไม่หมอแจนเบาไม่ใช่นะคะ ขึ้นอยู่กับโทรศัพท์ของคนที่เข้ามาชมนะจ๊ะ เพราะว่าคนอื่นเขาไม่เคยคอมเมนต์แบบว่าเออเสียงเบาคลิปนั้น คุณคนเดียวที่คลิปเบาแปลว่าโทรศัพท์คุณต้องดูโทรศัพท์ที่ของคุณนะคะ ว่าโทรศัพท์อะไรยังไง อันนี้หมอไม่ได้ดูถูกลูกดวงนะคะ เพราะหมอขออนุญาตพูดเลยว่า หมอแจนใช้ไมค์แพงมาก แล้วก็ดังทุกคลิปจริงค่ะ เออ นะจ๊ะ เออ นะ อืม ขนาดโทรศัพท์ที่คิดว่าแบบเครื่องแพงก็ไม่ไม่แพงเท่าไรหรอก แต่ก็ยังดังอะแบบ โอ๊ยตะโกนไปถึงไหนอะไรอย่างเงี้ยนะ อ้าว มาดูเลยนะคะ อืม yes to meet นะ อ่า มาดูนะ ทวินเฟลม นะ อืม ราศีธนูนะ yes to meet เป็นยังไง yes to meet ตอนนี้ เออ yes to meet นะ มาอ่ะ ตอนที่พบกัน ทำไมคะ ทำไมความฝันนะ เออ ตัวเลือกทางเลือก ทำไม ธนู ทำไม ธนูบอก ความรักมันเป็นแค่ห้วงฝันจินตนาการไหม สิบเหรียญนะคะ อืม นะคะ นะคะ คิดว่าจะแต่งงาน เออ คิดว่าจะตัดสินใจเลือกนะคะ ในความสัมพันธ์นะ คิดว่าจะสร้างความมั่นคง คิดว่าคนคนนี้จะไปด้วยกันในอนาคต เจ็ดดาบนะคะ เออ เจ็ดกับเจ็ดนะ น่าจะเลิกกันไปช่วงนะคะ ช่วง เอ่อ มฤตยู เจ็ดปีที่แล้วเปล่าอ่ะนะ ไม่แน่ใจ เพราะเลขเจ็ดกับเลขเจ็ดนะคะ ความเปลี่ยนแปลงกำลังจะเกิดขึ้นวันที่เจ็ดเดือนเจ็ดเนาะ ดาวมฤตยู น่าจะมีส่วนที่ เอ่อ ซึ้งกับไพ่ทาโร่ของหมอแจนนี่แหละ Seven of Cups Seven of Swords นะ โซเชียลออนไลน์ ใคร มีคนทำอะไรลับหลัง มีคนที่ไม่พูดความจริงนะคะ อืม อ๋อ ฟีน Queen of Pentacles นะคะ Queen of Pentacles นะ อ้าว นะคะ ตัวเลือกทางเลือกอยู่ในห้วงฝันจินตนาการ ความสัมพันธ์คุยออนไลน์ หรือมีความลับลวงพราง ใครบางคน ใครบางคนไม่ได้โสดหรอ ทำไมอะ สิบเหรียญ ขอดูสิบเหรียญด้วย สามดาบ อืม โอเค หนึ่งไม้ อืม Judgment มันเป็นความสัมพันธ์คาราคาซังนะคะ ความสัมพันธ์รักต้องห้ามหรือเปล่าเนี่ยธนู ความสัมพันธ์ไม่เปิดเผยนะคะ เราก็เลยทำไม ขอดูอิทธิพลที่แฝงเร้นอีกครั้งหนึ่ง เจอกันในลักษณะไม่พร้อมนะเนี่ย ทำไมจ๊ะธนูเอ้ย เป็นอะไรเนี่ย หมอคินพลังงานหมดแล้วนะ อืม ดูซิ อ่ะ เห็นไหม สิบดาบ เนี่ย ตอนที่คุณพบกันคุณเจอสิบดาบเลย แสดงว่าทำไม คุยทางโซเชียลออนไลน์นะคะ โปรยเสน่ห์ ความรักนี่อยู่ในห้วงฝันจินตนาการ ธนูไปเจอใคร ทวินเฟลมของคุณ คนคนนั้นไม่ได้ว่างอยู่นะคะ เออ แล้วคุณก็เลยออกมานะคะ เพราะว่าสิบดาบนะคะ เนี่ย สิบดาบ คุณเสียใจผิดหวังโดนหักหลังนะคะ รักสามเศร้าเราสองสามคนนะ เขามีอะไรที่ทำให้เราไม่มั่นใจนะคะ เห็นไหมคะ ไม่พึงพอใจ ไม่ถูกที่ถูกเวลานะ ตอนคุณเจอกันนะนะคะ แล้วก็คุณก็หยุดนิ่ง ไม่มีความสัมพันธ์ที่ action ไปกับเขานะคะ เขาอาจจะหยุดนิ่งความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ action นะคะ อืม เหมือนคุณไปรู้ด้วยแหละ ขอดูการแยกจาก separation ก่อนว่า ใช่ไหม ไปในแนวทางเดียวกันไหมนะจ๊ะ เออ ธนู ธนูบอก หมอ หนูใจคอไม่ดีแล้วนะหมอจ๋า ทำไมหมอทายแบบนั้น อ่ะ ก็ฉันอ่านตามไพ่อ่ะ ฉันไม่อวยใครเว้ย <laughs> โอเคนะ มันเป็นสไตล์อ่ะ เข้าใจเปล่า มันเป็นสไตล์หมอแจนอ่ะ โอเค you know เออ เนี่ย มาแกเจ็ดถ้วยนะ เออ ตัวเลือก ทางเลือก เออ ยังไม่ได้เจอกัน อยู่ในห้วงฝันจินตนาการ หรืออาจจะเจอกันก็ได้นะคะ แต่แบบว่าทำไม เออ เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์นะคะ โอ้ ตอนแยกจาก อ้าว separation ตอนแยกจากมีการ Ace of Cup มาเว้ย เฮ้ย ยังไงเนี่ย เออ Chariot ตอนแยกจาก <laughs> separation ตอนแยกจาก มีคนเข้ามา โอ้โห โอเค โอเค เข้าใจแล้วนะคะ เออเขาเรียกว่า เออไม่ขาดไม่แห้ง ไม่ว่าง หรือตัวเลือกทางเลือกสองนะคะ มีสอง generation อยู่ในซ้อนเดียวกัน ไม่ถึงเวลา เออ ยังไงวะ เดี๋ยวเอาใหม่ที่ เอาใหม่ เอาใหม่ มาแจ้งเอาใหม่ ตั้งสติใหม่ เดี๋ยว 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 มันเหมือนว่า <laughs> มันเหมือนว่าเราไปเจอคนที่ อืม ขายฝันให้เราอะ ขายฝันอะ ขายฝันเข้าใจปะ ขายฝันอะ ขายฝันจินตนาการ เออ อยู่ในโลกออนไลน์ ในโลกโซเชียลก็ได้ หรือถ้าเจอตัวเป็นๆก็ขายฝันจินตนาการเรา ปกปิดอำพราง รับลวงพราง เออ นะคะ ไม่ action อะไรให้มันเด็ดขาด เราก็เจ็บปวดเสียใจ พอมารู้อีกทีหนึ่ง นางมีคนของนางอยู่แล้ว ชัดในชัดนะคะ พอ separation ออกมาแยกจากทำไมคะเสียใจ ต้องอดทน เราต้องมองไปข้างหน้า เนี่ยความรักตัวเลือกทางเลือกนะคะ การที่เราได้เริ่มต้น อืม นะคะ สามดาบมาจาก เออ เสียใจจ้า พอแยกจากทำไมฉันจะวิ่งไปข้างหน้า เออ ฉันอยากจะไปเริ่มต้นใหม่ ฉันจะไปหาความรักใหม่ แต่ฉันก็เนี่ย สองจิตสองใจ ฉันจะไปข้างหน้า พร้อมทั้งเอาหัวใจแตกสลายไปด้วยนะ ธนูจ๋า เออ นะ ฉันอยากจะเริ่มต้นใหม่นะคะ เออ ฉันอยากจะให้เขาจริงจัง ฉันอยากได้คำว่า Empress มาที่ฉันได้เปล่า เออ ฉันอยากจะไปหาคนใหม่ข้างหน้า ไอ้คนเก่ามาทำฉันสิบดาบนะคะ ขยี้ฉันนะคะ เออ ขยี้ฉันไม่ให้ค่าฉันไม่ action ไม่อะไรบ้าบอ สุดท้ายแล้ว ฉันจะไปข้างหน้านะคะ ขี่รถมา เอาหัวใจแตกสลายของฉันจะไปเริ่มต้นใหม่ เออ นะคะ ไปเริ่มต้นใหม่ เฮ้ย ใครบางคนนะ ไม่ ไม่อยากจะพูดแบบนี้เลยเนี่ย มัน sense มาหรือปิ๊งแวบมาหมอก็จะพูดตาม sense ความรู้สึกนะ เฮ้ย ทิ้งกูไปตอนกูท้องเลยอะ ถ้าเกิดคุณน่ะนะคะ มันจะมีสองกรณีคือ คุณน่ะไปเจอคนของคนอื่นหนึ่ง สอง ทิ้งกูไปตอนกูท้องเลย เออ ขอพูดแบบนี้ดีกว่า กูเจ็บปวดเสียใจนะคะ เออ เจอคนเจ้าชู้ เจอคนไม่ดีหรืออะไรแบบนี้นะ เราไม่รู้หรอกว่า twin flame คนนี้ของคุณ คุณอยากจะเอากลับมาไหม หรือมันไม่มีการ reunion ก็ได้ หรืออยาก reunion หรือมันเป็นวิบากกรรมที่มาในรูปแบบ twin flame karmic karma เข้าใจนะ เวรกรรมอ่ะ เข้าใจนะจ๊ะ เออ โอเค อิทธิพลแฝงเร้นในการ separation การแยกจาก อ่ะ มาดูซิ อ่ะ อ่ะ ตื่นรู้ อ่ะ ตาที่สามมาจ้า เออ ตื่นรู้ อ่ะ ตื่นรู้เลยทันที เจ็บปวดมากจัดไงจ๊ะ อืม ถ้าตื่นรู้ได้นี่คือ โดนบทบีบอัดสุดอดทน อึดถึกทน ยอมทุกอย่างแล้วก็ไม่ได้อะไรเลยสักอย่างนะคะ เออ Chariot กับสิบดาบเนี่ย สาม พาหัวใจแตกสลายนะคะ อืม ขึ้นไปยืนบนหน้าผาแล้วก็ตะโกน โอ๊ย กูไม่ไหวแล้วโว้ย เออ พลังงานมาแบบนี้เลยนะ เออ ขอ ขอ acting นิดหนึ่งนะ เออ จ้างร้อยเล่นล้านไปเลยหมอแจนะ เออ ฉันอยากจะเริ่มต้นใหม่นะคะ กับชีวิตของฉัน ดวงตาที่สามฉันเปิดนะคะ เออ ได้รู้ไง twin flame เนี่ย up level เลยตอนเนี้ย ตอนคบด้วย ตอน separation ตอนที่คุณเจอ แล้วก็ตอนที่คุณแยกจากเนี่ย คุณก็เลยตาที่สามคุณเปิด คือคนคนนี้จะเปลี่ยนคุณ อันเนี้ยเขาเรียกว่า twin flame karmic โอเค karmic karma นั่นแหละ เออ อ้าว นั่นแหละนะ เข้าใจนะ เข้าใจตรงกันนะจ๊ะ ไปให้สุด <laughs> หมอแล้วมึงยังจะกล้าถามอีกแล้วว่าเขาจะ reunion กูไหมอ่ะ ก็ไม่รู้สิ มันมีสี่หัวข้อก็ต้องทำให้จบเข้าใจเปล่า <laughs> หรือจะให้จบแค่นี้ล่ะ ไม่ใช่นะ เออ มา <laughs> เผื่อมันจะดีไง <laughs> เออ อยู่ตรงไหนก็คิดเอาแล้วกัน อาจจะไม่แม่นก็ได้นะ พูดไปมั่วๆ เพราะมันเป็นแบบ general reading เข้าใจไหมจ๊ะ เออ ธนูนะ อืม ทำใจหน่อยนะ มันเป็นสไตล์หมอแจนอะดูดวงอะเข้าใจป่ะ เออ มันเป็นสไตล์อะเข้าใจนะ <laughs> เออ มันเป็นสไตล์ขนาดไพ่อะ เออ เออ มีโอกาสไหม มีโอกาส reunion ไหมอ่ะ มีโอกาส return ไหมฮะ Eight of Swords เฮ้ย ฉันจะตัดใจจะให้ฉัน reunion อีกหมออ่ะไม่รู้สิ จะไปรู้เหรอ อืม เผื่ออาจจะได้กลับมาอยู่ด้วยกันก็ได้นะ เออ สิบถ้วยไปเลยมึง <laughs> ดึกเหรียญ พอเถอะ เออ เออ เนี่ย พอเถอะ เออ อ่ะ เออ ตอนแรกแบบ ตอนแรกแบบ พอเถอะแบบน้อยๆนะ ตอนแรกแบบ เอ้ย พยายามตัดใจ เออ ก็ยังมีความสุขอยู่นะ ในห้วงของ ในห้วงของมโนนึก โอ้ย เคยมีความสุขด้วยกันอยู่แหละ แล้วก็คิดว่าควรจะหยุดได้แล้ว เออ หยุดเพ้อเจ้อ หยุด หยุด หยุดคิดถึงมันในเรื่องความสุขนะ ตีกันเองอีก หยุด หยุด หยุดก่อน หยุดก่อน เออ เสร็จแล้ว หยุดได้ หยุด หยุดได้ชัดเจนเลยแบบ หยุด หยุด หยุดก่อน อย่าคิดเยอะ stop เออ ต่างคนต่างนั่งอยู่ตรงนี้ อ้าว ใคร ใครเป็นคนคิดเนี่ย คุณหรือเขา เออ ไม่รู้สิ คุณหรือเขา ขอดูอิทธิพลที่แฝงเร้น Emperor ผู้ชายคนนั้นที่เอาแต่ใจตัวเองโคตรเลย คิดว่าหล่อ คิดว่ารวย คิดว่าเท่ Emperor เอาแต่ใจตัวเอง ใครก็ต้องมาพะเนาพะนอกูเนี่ย เจ็ดถ้วยเนี่ย เห็นไหมคะ ถึงแม้แบบจะมีคนของกูอยู่แล้ว หรือกูไม่มีอะไรก็แล้วแต่ กูจะหาคนใหม่ไปเรื่อยๆ เพราะว่ากูแบบรวยหล่อ หรือว่ากูคิดว่ากูเท่หล่อ มีใครต้องมาพะเนาพะนอ Emperor เอาแต่ใจตัวเองสุดฤทธิ์ โอ้โห เย็ดโดปีโป้ ราศีเมษด้วย <laughs> สะอึกสะอื้น คึกคัก คึกคัก เฮ้ย ราศีธนูไปเข้าเหี่ยวอะไรกับราศีเมษเนี่ย คึกคัก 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 รู้สึกเหมือนนึกถึงพลังงานดาราสองคนขึ้นมาทันใจเลย เอ้ย ไม่เอา เราจะไม่พาดพิง ดาราสองคนนั้น ราศีธนูกับราศีเมษซะด้วย ตรงกันเป๊ะเลยอ่ะ เออว่ะ เอาละเซ ดาราใครวะ ใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกหมอแจนหน่อยนะ หมอไม่ได้ดูให้เขานะ หมอดูราศีธนูกับราศีทั่วไป หมอแค่นึกขึ้นมาแวบหนึ่ง โอเคนะ โอ้ ใครรู้ช่วยตอบด้วย ใครรู้ช่วยคอมเมนต์หน่อย โอ้ เผื่อหมอแจนจะดังกับเขาบ้างไง หิวแสงแล้ว เออ หิวแสงแล้ว หิวแสงความดังว่า เผื่อฉันทายไปแบบ เอ้ย แม่นจังเลยหมอคนนี้ เออ เผื่อแบบสปอตไลท์จะได้ส่งมาที่เราบ้าง อืม เราเป็นฤาษีอยู่นานแล้วอะไรเงี้ย ใครรู้ว่าราศีธนูกับราศีเมษดาราใครที่เลิกกันช่วยตอบด้วย คอมเมนต์บอกหน่อยสิ แบบ อืม อ่า มาดู นิ่งสนิท ไม่คิดจะ action อยากจะตัดใจ เออ เพราะว่าเขาคิดว่า หรือคุณก็ได้คิดว่า คนที่เอาแต่ใจตัวเอง ฉันก็ไม่เอาหรอก อืม ไม่อยาก action อยู่ตรงนี้นั่งถือๆซื่อบื้ออยู่กับหมาไป ไม่ action อะไร ก็นั่งก็อยู่กับหมาไปสิ เออ ทำไมล่ะ อยู่กับหมาไป แล้วยังไง ทำไมล่ะ โอ้ แล้วไงล่ะ มันหน้าไง มันหน้าว่าหล่อไง โอ้โห อืม แล้วไง โอ้ ไม่ได้ว่าใครนะ มา ใครที่ reunion ไปแล้ว อยู่ในระหว่างที่ union คือแบบยังอยู่ในความสัมพันธ์ที่กลับมาแล้ว แล้วมันเป็นยังไงต่อ โอเคนะ ก็เหมือนว่าดูในอนาคตให้แกนั่นแหละ เออ ยังไง ไม่ได้ง้อกันหรอกโถนั่งอยู่กับหมาอยู่นั่นน่ะ ทึบบื้ออยู่นั่นน่ะ ทึบบื้อ เออ นั่งอยู่นั่นแหละ ไม่ action หรอก เพราะว่าตัวเองใหญ่ตัวพองไง ยังไม่ได้ตื่นรู้ แต่ตัวคุณตื่นรู้แล้วไง โอ้ เจ็บปวดเสียใจมามาก เดินทางมาอย่างยาวนาน อดทนถึกขนาดนั้นเนี่ย มีแต่เรื่องเสียใจ คบกันมาเนี่ย ที่จะหวังแบบได้ไปแต่งงแต่งงานในอนาคตข้างหน้า ไม่ค่ะ ขายฝันให้กูตลอด โอ้ แอบทำอะไรลับหลังกูตลอด เจ็บปวดเสียใจมากๆ โอ้ ใช่ไหมล่ะ เออ อ่ะ มาดูต่อ in union แล้ว อ่ะ ถ้าเกิดชาวราศีธนูนะ ต่อไปนี้ คุณคิดว่า เอ้ย คนคนนี้ได้ติดต่อกลับมาแล้วแบบแฟนเก่า เออ คนคนนี้ที่เรารอคอยแล้ว เออ มันจะไปยังไงกับฉันต่อวะ เออ อยากรู้ อ่ะ มา Devil เลยมึง เสียตัวเลยงานนี้ อ่ะ มา มึงตัดกันไม่ขาดเลยนะ คนที่กลับมาแล้วนะ อยู่ในสภาพ Devil เออ อ่ะ มันก็โดนควบคุมบงการเหมือนเดิมนะคะ เขาก็เอาแต่ใจ ความอยากของเขาคืออะไรบ้างที่อยากจะจัดการกับชาวราศีธนู เขาก็ชักใยแกไง ชักใยตรงเตงอ่ะ ใช่ป่ะ ไปซ้ายไปขวาหน้าหลัง ฉันต้องการนี้เธอต้องมา ฉันจะไปหาเธอต้องอยู่ อ่า โอเค you know เออ นะ ติดกับ เออ นะคะ เลิกไม่ได้ เจ็บปวดเสียใจก็เจ็บปวดนะเนี่ย Devil เนี่ยมันแบบทั้งรักทั้งเกลียดโว้ย โอ้โห ทำไมมัน ใครวันนี้ energy เนี้ยแบบ เออ อะ เอาละนะคะ เออ แบบทำใจไม่ได้ รักมันนะคะ เพราะว่ามันน่าหลงเหมือนกันนะคุณ ซิกแพคบึกขนาดเนี้ย เอ้ย ซิกแพคใหญ่ด้วยเว้ย มาต่อ อ๋อ โอ้ my god นะคะ Knight of Wands มันดีทีเดียวเลยแหละ โอ้โห King of Wands เนี่ย อลังการงานสร้างเลย แต่ก็แบบปวดหัวน่ะ เออ บางทีเราก็เหมือนแบบไม่อยากเอามัน อยากยอมแพ้ แล้วก็ปวดหัววุ่นวายบ้าชิบเป่งเลยคบกันมาแล้วก็ปวดหัวเครียด แต่ก็เออก็ยังเอาอยู่แหละนะอืมอย่าเถียงสิว่าไม่เอา Devil อยู่ขนาดนั้นน่ะเออ ห้าดาบแบบเฮ้ยอยากยอมแพ้ไม่เอานะแต่พอเขามาหรือยังอยู่แบบติดต่อสื่อสารหรือ มีอะไรกันเหมือนเดิมนั่นแหละเนี่ย Devil เลย <laughs> ชัดก็ชัดขนาดนั้นเนี่ย เออมันก็ยังไม่มาทุ่มเทอะไรให้เราหรอก ก็คือกลับมาเหมือนแบบ เออถ้าสมมติแบบคนที่แบบ in union อยู่ในขณะนี้แบบถ้ายังไม่ได้แต่งงานกันไปในอนาคตถ้ายังไม่เคยแต่งงานเลยหรือแบบเอออยู่ด้วยกันหรือพอได้กันธรรมดาอะไรปกติเนี่ยมันก็ยังไม่ได้คิดที่จะแต่งงานกับเรานะหรือเราก็แบบก็คิดเรื่องเดิมๆอ่ะ อืม ก็ยังเสียใจอยู่มันก็ยังเป็นคนประหยัดความรักเหมือนเดิมแหละเออมันก็ยังแบบไม่เป็นสิบเหรียญให้กูสักทีวะเออมันก็หวงแหนพื้นที่ส่วนตัวของมันกลับมา เพื่ออะไรเนี่ยเออคือ Devil ด้วยอ่ะกลับมาเพื่อ Devil เลยอ่ะ Devil เนี่ยนะเออ Devil เนี่ยรู้อยู่นะว่าคืออะไร ความต้องการของเขาเป็นหลักใหญ่นะคะในนั้นอาจจะมีเอ่อเซ็กเอ่อ อะไรวะต่อมาความอยากความเซ็กเงินผลประโยชน์อะไรไม่รู้อะหลายอย่างหรือหวงแหนไม่ให้มึงไปเอาคนอื่นหรือเปล่าหรืออะไรยังไงกักมึงไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยเออเพื่อความสะใจของกูเออดึงมึงไว้เออให้คนมึงไปข้างหน้าไม่ได้ให้แบบมึงไปข้างหน้าไม่ได้แล้วก็แบบว่าเออเจ็บปวดอยู่ด้วยกันกับกูนี่แหละถ้ากูเจ็บมึงก็ต้องเจ็บอยู่กับกูโอ๊ยมันทำไมมันแค้นจังวะมันเป็นคนอย่างนี้เนี่ยใครเนี่ย <laughs> ไม่เข้าใจกูเลยกูงงมากเลยเอออ่ะ อ่ะ มันก็ได้คุยเออ คุยติดต่อสื่อสารพูด อิทธิพลที่แฝงเร้นคืออะไร เฮ้ยอิทธิพลที่แฝงเร้นนี่คือถ้าหนึ่งถ้วยนี่คือมันเหมือนแบบคนที่คุยกันแบบเริ่มต้นกลับมาแบบความรักแต่อิทธิพลอันนี้คือแปลว่าไม่ได้มีสิ่งนี้สิท่าเนี่ยไม่ได้มีไม่ได้มีความรักที่เป็นเล็กๆมาให้เลยเนี่ยผลประโยชน์เนี่ยเนี่ยหรือความอยากหรือเซ็กนะขอพูดตามนี้ตามตรงไปเลยอ่ะขอพูดตรงๆเลยอ่ะเงินหรือผลประโยชน์อะไรที่ยังอยู่ด้วยกันควบคู่กันหรืออะไรก็ได้อ่ะเนี่ย เพราะว่า Devil มันหมายถึงเซ็กเงินความอยากหรือจะควบคุมวงการความสะใจของกูกูจะต้องเอามึงไว้เพราะไม่ให้มึงไปหาคนอื่นหรืออะไรก็แล้วแต่อะไรเออเนี่ยปวดหัวเวียนหัวมากมาย ไม่รู้ใครเป็นคนคิดคุณหรือเขาหรือในความสัมพันธ์นี้คุณอยู่ตำแหน่งไหนไม่รู้นะธนูคิดเอาเองแล้วกัน ไม่ได้มีความรักเลยไอ้ in union เนี่ย เออที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่เนี่ยเพราะว่ามึงรักกูบ้างป่ะไม่ Devil ไงถ้าสมมติคนเคยได้กันนะหมอขอพูดเลยนะว่ามึงก็อยากเอาอะแหละเอาง่ายๆมึงก็อยากเอากูอีกอะเออคือพูดภาษาแบบบ้านๆไปเลยว่ามึงอยากได้กูเหมือนมึงอยากเอากูอะเออเอาง่ายๆอะอืม อืมสองคนเออพอมีอะไรเสร็จปุ๊บ ก็ยังไม่ดีเหมือนเดิมอ่ะอืมไม่มีประโยชน์เนี่ยดูสิเนี่ยอืมแบบโอ๊ยอะไรเนี่ยชีวิตทำไมเป็นอย่างนี้ อ่ะมามาขยาย ขยายใบนี้ดีกว่า คือแบบ ติดต่อมาแบบอยากเริ่มต้นที่ดี หรือมีความรัก หรือมีข่าวดีบ้าง อยากพัฒนาไปในอนาคตซิแปดไม้เนี่ย แต่เป็นไงเก้าไม้ อยู่ตรงนั้นแหละ อืม อยากจะไปนะ อยากจะไปในอนาคตนะ แต่ยังไม่ไป มีการห่วงพื้นที่ส่วนตัวของตนเองอีก อืม คิดกลับไปกลับมา อืม เฮ้ย ยังไงดีวะ เดี๋ยวก็ไป เดี๋ยวก็มา เดี๋ยวก็หาย เดี๋ยวก็เงียบ เครียดเศร้าทุกข์เสียใจอีกอะ ประสบการณ์เดิม คุณบอกว่าประสบการณ์เดิมมันเป็นคนเดิมแปดเหรียญไอ้ที่เอยในความสัมพันธ์นี้คือแบบมึงเคยเป็นยังไงมึงก็เป็นอย่างนั้นเนี่ยเนี่ยจากที่เคยเจอมาเนี่ยหรือประสบการณ์ที่แกทำกับฉันมามันก็เป็นเหมือนเดิมเห็นไหมเนี่ยเอออ่ะหกดาบกูไม่อยากเอาแล้วไม่อยากอยู่ตรงนี้กูอยากเงียบอ่ะนิ่งเงียบอีกต่อไปความสัมพันธ์อ่ะ Hermit ต่อมา ไปไม่รอด ต่อมาไม่นานคุณก็ต้องเนี่ยแปดถ้วยมาเนี่ย walking away อ้าว walking away ไปจ้าอ่ะจากมาดีกว่ากูไม่ไหวแล้วปวดหัวจัดเออ <laughs> ปวดหัวจัด <laughs> กูว่าเวรกรรมสุดฤทธิ์เลยให้ตายเธอ เออธนูแกคงจะต้อง ถ้าแกตื่นรู้แล้วคนของแกไม่ตื่นรู้หรอก คงจะไม่ได้ union หรอก อืม เพราะว่ามันเป็น twin flame เหมือน karma karmic หรืออะไรเงี้ย ถ้าใครอยู่ใน energy นี้คือ คุณคิดไว้เลยว่าคนคนนี้ไม่ได้นำพาให้ชีวิตคุณแบบดีอ่ะ ใช่ปะขอสรุปสามใบ อ่ะ Page of Swords นะ มีความหวาดระแวง เอาแต่ใจตัวเอง การเรียนรู้กันไม่พอ ที่จะไปข้างหน้าในอนาคต อืม Temperance มีความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเนี่ย อ่ะ แลกเปลี่ยนพลังงานกัน ไประบายกันเถอะเรา ไประบายพลังงานกันเถอะเรา แลกเปลี่ยนพลังงาน Temperance ปุ๊บปั๊บเจอกันปุ๊บปั๊บ มันก็ยังเป็นเพื่อน หรือว่ามันไม่อยากจะไปข้างหน้า หรือมีการเปลี่ยนใจไปไปมามาเอาหรือไม่เอา เอาหรือไม่เอา ไม่อยากไปอ่ะ มีความคิดแบบเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนแบบ สับสนปนเปวนเว เออ อะไรอย่างเงี้ย เออ แบบเอาไม่เอาดีวะกูเนี่ย Wheel of Fortune เออ <coughs> คือแบบมันเป็นสิ่งที่คุณต้องเจอ ต้องเจอ เออ ต้องเจอ Wheel of Fortune คือ ไปเรื่อยๆ หมุนเป็นลูกข่าง ให้วันเวลามันผ่านไป ผ่านไป ผ่านไป กลับมาก็ยัง กลับมาก็เป็นยังแบบไม่ commitment กลับมาก็ยังไม่ commitment ก็ไอ้ Temperance ไปเรื่อยๆ แบบเจอกันก็เออโอเค ไม่เจอกันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ อะไรอย่างเงี้ย อ้า อะไรกันแน่ ถูกไหมเนี่ยอ่ะไพ่พระมาจ้ะ อืม เนี่ยเขาบอกเลยนะหนึ่งนะ อีกคนหนึ่งน่าจะอัปเกรด อีกคนหนึ่งไม่ได้อัปเกรด เขาบอกไพ่พระเนี่ย เรียนรู้หรือศีลไม่เสมอนะคะ บอกเลยนะคะ เพราะว่าอะไร เขาเรียกว่า twin flame ถ้าจะ reunion คือหมายถึงว่ามันต้องมีบุญ คือ คือ คือเราสองคนเนี่ย นิสัยไม่ดี เอาแต่ใจตัวเองหรือเจ้าชู้หรืออะไรอย่างเงี้ย และเราก็แบบ ก็ต้องไปแยกจากกันเพื่อจะได้ไปรู้ว่าฉันรักแกจริงไหม หรือ พัฒนาตัวเองปรับปรุงตัวเอง ถ้าอีกคนหนึ่งตื่นรู้แล้วดีเจ็บปวดช้ำใจกับความรักและเราเดินทางที่ถูก คือเรา upgrade level แล้ว แต่อีกคนหนึ่งแม่งยังเป็น devil อยู่อย่างนี้ หรืออะไรแบบเนี้ยเนี่ยเห็นไหม คือมันมันมันแบบ Hierophant อะเขาเรียกว่า สิ่งสิ่งที่สิ่งที่เหมือนว่าผิดอืมอะไรวะผิดศีลธรรมเอออ่ะผิดศีลธรรมนั่นแหละอืมที่มีอิทธิพลอ่ะไม่เป็นมีคนใดคนหนึ่งผิดศีลธรรมที่แบบไม่ได้เป็นคนที่ยึดเหมือนอีกคนหนึ่งอ่ะเข้าใจปะเพราะมันต้องเป็นการเรียนรู้มันต้องอยู่ในกระบวนการที่แบบเรียนรู้มันยังไม่ได้ไอเนี่ยมันแบบไม่ได้ดีจริงถึงย้อนมาเข้าใจปะเพราะมันย้อนมาเป็นเดวิลอ่ะอืมมันยังไม่ได้ถึงแบบ อย่างเงี้ยนะคะคือแบบไม่ได้ไอเนี่ยไม่ได้มี energy ที่แบบ บอกเลยนะธนูจริง ถึงยังไม่ union มาหรือถึง union แล้วนะคะมีพลังงานที่ไม่มีคนใดคนหนึ่งที่ไม่ดีไม่เหมาะกันอะเอออะมันเป็นเหมือนวิบากอะไรเงี้ยมากกว่าที่จะ union แล้วแบบ ต่างคนต่างดีแล้ว union มาเป็นความรักที่ดีได้อะไรเงี้ยนึกออกไหมคะเออมันมีหลาย step นะ twin flame อ่ะอืมนะคะคือแบบ วิบากอะไรเงี้ยยังไม่หมดกลับมาก็ไม่เป็นคนดีก็เป็นคนเก่าหนังสือเล่มเก่าเนี่ยเห็นไหมคะเพราะว่าเขาบอกว่ายังเรียนรู้กันไม่ยังเรียนรู้กันแบบเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมคะถึงมาเริ่มใหม่ก็เห็นไหมเนี่ยต้องเรียนรู้หรือเขายังก็เหมือนเดิมอ่ะไม่ได้เปลี่ยนอะไรสักอย่าง เขาเป็นคนเดิมไม่เปลี่ยนนะคะเนี่ย อันนี้อิทธิพลที่แฝงเร้นคือเขายังไม่เป็นอันนี้คือเขายังไม่เขาเขายังดีไม่พอสำหรับเราที่จะ union มาถูกไหมอันนี้คือถ้าไพ่นี้ขึ้นคือผิดศีลธรรมนะเนี่ยบอกเลย ถ้าเขามีถ้าเขามีเราเป็นแฟนหรือเขากลับมาอ่ะ คนอื่นๆที่ยังอยู่คากับเขาหรือยังไงอะไรเราไม่เข้าใจใช่ปะที่ห่างกันไปหรือยังไงเออใช่ไหมคะเออเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ถ้าอันนี้ขึ้นนะคือแบบบอกเลยนะว่า แสดงว่าคนนี้ในอดีตเจ็ดถ้วยเนี่ยโอ้โหคบใครไม่รู้เยอะแยะไปหมดอะไรสักอย่างนะคะก็เนี่ย ไม่น่า union นะ <laughs> นะคะเออถึง union แล้วก็ ถ้าจะไม่รอดดูท่าทางแล้วนะคะ โอเคนะจ๊ะน่าจะเข้าใจแล้วนะนะคะคือเปิดมันก็เหมือนเดิมแหละนะคะเนาะ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะอันนี้เป็นการดูแบบภาพรวมนะคะอย่าไปใช้ตัดสินใจในชีวิตรักของคุณบางทีคุณอาจจะไม่ได้เจอแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็ให้รับชมเพื่อความบันเทิงนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ